เมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา เป็นวันฉลองแม่พระปฏิสนธินิรมน ซึ่งเราเรียกติดปากว่าเป็นวันเกิดของแม่พระ ตามธรรมเนียมแล้วพระสันตะปาปา จะต้องไปที่พระรูปของแม่พระปฏิสนธินิรมน สำหรับใครที่เคยไปที่กรุงโรมก็จะรู้ว่าในกรุงโรมเองก็จะมี จตุรัสหรือเราเรียกว่าปิยัสซาสปาญา เป็นสถานที่ที่มีแหล่งดึงดูดแล้วก็น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยว ทุกคนต้องผ่านไปที่นั่นเพราะอะไรเป็นแลนด์มาร์ค และในเปียซานี้เองก็จะมีเสาสูง สูงมากเลย และบนยอดเสาสูงนั้นก็มีรูปพระแม่ผู้ปฏิสนธินิรมน เป็นธรรมเนียมของพระสันตะปาปาทุกปี จะต้องเสด็จไปที่รูปปั้นนี้ หน้าเสานี้ แล้วก็จะทำการชักลอก พวงหรีด ดอกไม้ขึ้นไปถวายแก่แม่พระในนามของพระศาสนจักร ปีนี้พระสันตะปาปาเสด็จเนื่องจากว่า ไม่ค่อยแข็งแรง ก็เลยทรงนั่งอยู่บนเก้าอี้ ในขณะที่เขาชัก ดอกไม้พวงหรีดดอกไม้ขึ้นไป และในขณะที่กำลังจะเริ่มสวด ทุกคนที่อยู่แถวนั้นก็จะรู้ว่าพระองค์ทรงเศร้าเป็นพิเศษ คำสวดของพระองค์วันนั้นแทนที่จะมีบทสวดมากมายแบบที่เคยมา จะมีอยู่แค่สองประโยค ประโยคแรกก็บอกว่าข้าแต่พระแม่ ลูกคิดว่าปีนี้ ลูกจะมาขอบคุณพระแม่ ที่ได้ช่วยให้พี่น้องของเราที่ยูเครนได้เป็นอิสระ ไม่ต้องรบสู้กัน แต่ปรากฏว่า ลูกต้องมาและขอ วอนต่อแม่พระ ขอวอนต่อพระแม่ เพื่อให้เด็กๆ เยาวชน พ่อแม่ แล้วก็ผู้อาวุโสทั้งหลาย ซึ่งจนเวลานี้ ยังทรมานอยู่ ยังได้รับ ความโหดร้ายจากสงครามอยู่ พอตรัสเสร็จแล้วก็ร้องไห้ นั่งร้องไห้อยู่นาน น้ำตาไหลพราก ข่าวเขาบอกว่านี่เป็นครั้งที่สองที่พระสันตะปาปาร้องไห้ในที่สาธารณะ แต่ครั้งนี้คงจะรู้สึกกดดันมาก เพราะว่าโลกใบนี้ ซึ่งเวลาที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิด มีทูตสวรรค์ มาแล้วก็ร้องเพลงที่เบธเลเฮม สันติจงมีแก่โลกนี้ ผู้มีน้ำใจดี ปรากฏว่ามนุษย์ไม่มีน้ำใจดี สันติภาพก็เลยยังมาไม่ถึงสักทีนึง รบกันที่นั่น รบกันที่นี่ เพราะไม่มีน้ำใจดี ฉะนั้นพระสันตะปาปาจึงรู้สึกกดดันมากเป็นพิเศษ ที่ว่าคริสต์มาสปีนี้ ก็ยังมีการรบอยู่ หลายหลายคนคงจะไม่ได้ฉลองคริสต์มาสด้วยซ้ำไป หนี เอาตัวรอด และนี่คือสิ่งที่พระสันตะปาปาอยากจะฝากให้เรา ปีนี้เราต้องขอพรเป็นพิเศษ สันติภาพสำหรับโลกใบนี้ พี่น้องครับเรามาถึงอาทิตย์ที่สี่ ของการเตรียม ต้อนรับเสด็จ พระคริสต์เจ้า อาทิตย์นี้เราจะเห็นว่า เวลาที่พระเจ้า ทรงทำตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ แปดร้อยกว่าปีก่อนที่พระเยซูเจ้าจะมาบังเกิดนั้น ก็มีประกาศกอิสยาห์ ซึ่งมาแล้วก็ยืนยัน ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาบังเกิด จากผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นพรหมจารีจะให้กำเนิดบุตรชาย และบุตรผู้นั้นจะได้ชื่อว่าอิมมานูเอล อิมมานูเอลในภาษาของเขาคือองค์พระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ท่ามกลางมนุษย์ และพระองค์ทรงทำตามสัญญา จะสังเกตเห็นว่าแผนการของพระองค์เพื่อทำตามพระสัญญานั้น พระองค์ไม่ทำคนเดียว ทั้งๆที่พระองค์มีฤทธิ์ทำได้หมด แต่พระองค์ขอความร่วมมือ ร่วมมือกับหลายหลายคนเลยทีเดียว ทั้งนี้และทั้งนั้นเป็นเพราะว่าพระองค์อยากจะทำอะไรเพื่อมนุษย์นั้น อยากให้มนุษย์มีเกียรติร่วมงานกับพระองค์ด้วย ฉะนั้นตั้งแต่ในประกาศกในสมัยโบราณนะประกาศกก็ พระองค์ขอให้ประกาศกประกาศให้พวกประชาชนมีความหวัง วันนั้นเดี๋ยวพระองค์จะเสด็จมาแน่นอน และเมื่อถึงเวลา พระองค์ก็ขอยืม ความช่วยเหลือจากแม่พระ ขอยืมครรภ์ของพระแม่ เพื่อปฏิสนธิลงมาเป็นมนุษย์ โดยที่การปฏิสนธินั้นเกิดมาจากการกระทำของพระจิตเจ้า ฉะนั้นในตัวพระเยซูเจ้าจึงมีทั้งความเป็นมนุษย์ เป็นลูกของแม่พระ เกิดมาในครรภ์ของแม่พระ เวลาเดียวกันก็มีความเป็นพระเจ้า เพราะพระจิตของพระเจ้าทำให้เกิดมีปัจการปฏิสนธิ และนี่คือ สิ่งที่พระองค์ขอ แม่พระทรงพร้อม แม้จะรู้สึกว่า เอ๊ะ จะเป็นไปได้อย่างไร เป็นพรหมจารีแล้วอยู่ดูจะต้องตั้งครรภ์ แต่แม่พระพอได้ยินประโยคว่า ไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้ แม่พระก็บอกยินดี หลังจากนั้นพระองค์ขอความร่วมมืออีก จากโยเซฟ ซึ่งเป็นคู่หมั้นของโยของมารี โดยปกติสองคนที่หนุ่มสาวสองคนอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า เนี่ย ที่เขาจะแต่งงานกัน ก็จะเริ่มต้นด้วยการ มาพบปะกัน แล้วก็จะมีการทำพิธี เหมือนกับมั่นแต่เป็นมากกว่ามั่นก็คือ หลังจากพิธีนี้แล้ว คุณสองคนเป็นสามีภรรยา แต่ จะต้องแยกกันอยู่ ผู้หญิงยังอยู่ที่บ้านของตัวเอง ผู้ชายยังอยู่ที่บ้านของตัวเอง หนึ่งปีสองปีสุดแล้วแต่ จุดประสงค์นั้นก็คือเพื่อให้ญาติทั้งสองฝ่ายนั้นคุ้นเคยกัน ไปหามาสู่เข้าใจกัน แล้วก็ โอบอุ้มครอบครัวน้อยๆที่จะเกิด และนั่นก็คือพิธีของเขา ถ้าในระหว่างหนึ่งปีสองปีนั้น เกิดมีอะไรบางอย่างที่ผิด เช่นว่ามีการ ผิดประเวณี มีการที่ไม่มีความสัตย์ซื่อต่อคำสัญญา ผู้ชายสามารถหย่าได้ตลอด จนกระทั่งวันนั้นที่หลังจากที่รอคอยแล้ว ผู้ชายก็จะมารับผู้หญิงไปอยู่ที่บ้าน และสองคนก็เป็นสามีภรรยากัน ปรากฏว่าแม่พระทรงปฏิสนธิก่อนที่ จะไปอยู่ด้วยกันด้วยซ้ำไป ฉะนั้นพระพระเจ้าจึงต้องการความร่วมมือของโยเซฟ ซึ่งเป็นความร่วมมือซึ่งค่อนข้างหนักนะ เพราะว่าท่านเองเป็นคนชอบธรรม จู่ๆ คนซึ่งท่านรักนั้นน่ะ ตั้งครรภ์ โดยปกติผู้ชายทั่วไปนะ เขาจะทำก็คือ ตัดปัญหา บอกกับทุกคนให้รู้ว่านี่มีความไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้น และทุกคนสามารถ ลงโทษได้ ทุ่มหินตายได้ โยเซฟ ในความชอบธรรมของเขาไม่กล้าทำ ลังเลใจ และที่สุดทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็มาบอกโยเซฟ เรื่องนี้ทั้งหมดเราทำ มารีนั้นได้ปฏิสนธิโดยอาศัยพระจิตเจ้า สิ่งที่ขอก็คือ ขอให้ท่าน รับมารีมาไว้ที่บ้าน แล้วก็เป็นพ่อของพระเยซู หน้าที่แรกของการเป็นพ่อของพระเยซู นอกจากรับแม่ไปอยู่ที่บ้านแล้ว ก็คือการตั้งชื่อ ทันทีที่พระเยซูเกิดนั้น เป็นโยเซฟเองในฐานะที่เป็นพ่อบ้านที่จะ ตั้งชื่อเยซู ซึ่งแปลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วยให้รอด โยเซฟทำโยเซฟทำบทบาทนี้ หลังจากที่มีทูตสวรรค์มาแจ้ง เป็นคนชอบธรรม แม้ไม่เข้าใจ แต่ก็ร่วมมือ ทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ และที่สุดทุกอย่างก็สำเร็จลงด้วยดี ดูเหมือนบทบาทของโยเซฟอยู่แค่เป็นพ่อเลี้ยงดู แล้วก็ ช่วยอบรมส การเรียนการสอนอะไรให้แก่พระกุมารเยซู แต่บทบาทของท่านเนี่ยสำคัญมากไปกว่านั้น เพราะว่า ท่านในฐานะที่เป็นผู้สืบตำเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด พระเยซูพระผู้ไถ่ที่จะต้องเกิดมาเป็นเชื้อสายกษัตริย์ดาวิดด้วย เพราะฉะนั้นจึงมีการโยงพระองค์เข้าไปถึงเชื้อสายกษัตริย์ดาวิดผ่านทางนบุญโยเซฟ นี่คือ ความร่วมมืออันแรก ความร่วมมืออันที่สองนั้นสำคัญก็คือ เวลาที่พระเยซูเจ้าออกไปเทศสอน ทุกคนจะรู้เลยว่าพระองค์เป็นลูกของโยเซฟมารี ชาวยิวโดยทั่วไป เวลาที่รู้ว่าลูกผู้ชายคนใดคนหนึ่งนะเกิดมาไม่มีพ่อ ไม่มีความน่าเชื่อถือถูกดูหมิ่นถูกสบประมาท พระเยซูเจ้าสามารถเทศสอนสามปีไม่มีใครเคยตำหนิพระองค์เรื่องนี้ เขาหากล่าวหาพระองค์ว่าเออสติเสียสติไปปีศาจสิงแต่ไม่เคยมีการตำหนิว่าไม่มีพ่อ และนี่คือบทบาทที่สำคัญของนบุญโยเซฟ ที่ทำให้ คำสอนของพระเยซูเจ้าน่าเชื่อถือ เพราะพระองค์มีพ่อมีแม่สอนอะไร น่าเชื่อถือในฐานะที่เป็นอาจารย์ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าบทบาทดูเหมือนจะไม่มากแต่ก็มากในแผนการของพระเจ้า และนี่คือสิ่งที่พระวาจาของพระเจ้าในสัปดาห์ที่สี่นี้บอกให้เรามองดูเวลาที่พระองค์จะก้าวเข้ามาในประวัติศาสตร์ของมนุษย์พระองค์ขอความร่วมมือจากมนุษย์โดยตลอด เวลาที่พระองค์จะมาบังเกิดในตัวเรา พระองค์ขอความร่วมมือจากเรา นักบุญยอห์น บอกให้เราเห็นภาพได้ชัดเจน นักบุญยอห์นในหนังสือนิวรณ์นิวรณ์ของท่านท่านบอกว่าพระเยซูเจ้าตรัสว่า นี่แน่ เรายืนอยู่ที่หน้าประตูของดวงใจของแต่ละคน ยืนเคาะ เคาะจนกว่าเขาจะมาเปิดถ้าเขาเปิดแล้วเราก็จะเข้าไปกินข้าวกับเขาร่วมชีวิตกับเขา แต่เขาถ้าเขายังไม่เปิดนะ ก็จะยืนเคาะต่อไป ความร่วมมือแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือตอนนี้พระองค์มาเคาะดวงใจเราแล้ว ให้เราเปิดเพื่อให้พระองค์มาบังเกิดในตัวเรา ถ้าเราไม่ยอมนะแม้แต่พระองค์มาเกิดมาแล้ว สองพัน กว่าปีนะ ไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยเพราะเราไม่เปิดพื้นที่ให้พระองค์เข้าไป นี่คือความร่วมมืออย่างแรกเป็นความร่วมมือเหมือนกับแม่พระ เปิดตัว ให้พระองค์เข้ามาบังเกิด และเติบโตในชีวิตของเรา ผ่านทางพระวาจาแบบอย่างและข่าวดีของพระองค์ทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์แบบ อย่างที่สองที่พระองค์ทรงขอความร่วมมือก็คือขอให้ชีวิตของเราแต่ละวันในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระองค์นั้น แสดงออกมาด้วยพฤติกรรมว่าคำสอนของพระองค์น่าเชื่อถือ ไม่ใช่พระองค์สอนดีดี ลูกศิษย์ของพระองค์ไม่ถือเลย ไม่มีอะไรแตกต่างจากคนอื่นเลยเหมือนกับคนอื่นทุกอย่างคำสอนของพระองค์ก็ไม่น่าเชื่อถือแล้ว แต่เวลาที่เราทำให้คำสอนของพระองค์และข่าวดีของพระองค์เปลี่ยนชีวิตของเรา จนกระทั่งทุกคนทึ่ง เอ๊ะเขามีอะไรเป็นจุดยืนนะ เขาดีได้ถึงขนาดนี้ใจกว้างขนาดนี้รู้จักเผื่อแผ่ได้ถึงขนาดนี้ นั่นก็คือคำสอนที่น่าเชื่อถือของพระองค์เกิดในตัวเราแล้ว ฉะนั้นจึงทำให้สิ่งที่พระองค์ทรงทำสำหรับมนุษย์นั้น มีความน่าเชื่อถือ และความน่าเชื่อถือนั้นเห็นได้จากตัวฉันตัวเราแต่ละคนเป็นรูปธรรม และนี่คือสองอย่างที่พระองค์อยากจะขอความร่วมมือจากเรา การสมโภชพระคริสตสมภพนั้นจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของการฉลองจบแล้วจบเลย แต่เป็นการขอร้องนะ ขอความร่วมมือจากพระเจ้า คงเหมือนกับบอกแบบง่ายๆว่านี่ขอเหอะ ขอเข้าไปเกิดในตัวคุณสักทีหนึ่ง รอนานนาน เมื่อไหร่จะเปิดสักที มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราเปิดนะ ให้พระองค์เข้ามาบังเกิด แล้วก็สิ่งดีๆที่พระองค์ทรงนำมาให้ทำให้ชีวิตเรามีคุณค่าและมีความน่าเชื่อถือ เราเริ่มต้นด้วยวันเกิดของพระสันตะปาปา เราเข้าไปถึงความรู้สึกของพระสันตะปาปาเวลาที่ไม่เห็นยังไม่เห็นสันติภาพในโลก พ่ออยากจะต่อยอดเข้าไปถึงความคิดของพระสันตะปาปา พระองค์ถามว่าคริสต์มาสคืออะไรแน่ และพระองค์ให้คำตอบ โดยปกติพระองค์บอกว่าคริสต์มาสมักจะเป็นปาร์ตี้สนุกสนานกินดื่มกินขนมจบไม่ใช่ พระองค์บอกว่าคริสต์มาสคือตัวเราแต่ละคน เมื่อเราตัดสินให้ตัดสินใจที่จะเกิดใหม่ เพราะพระองค์ทรงมาเกิดในตัวเราแล้ว เปิดใจให้พระเจ้าเข้ามาในตัวเรา นี่คือคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสคืออะไร เราแต่ละคน เวลาที่เรายืนหยัดหนักแน่น ไม่ไหวไปไหวมาตามลม ไม่ตามกระแสของสังคม คริสต์มาสคืออะไร การประดับประดาของคริสต์มาสคือเราแต่ละคน เราจะต้องทำให้ฤทธิกุศลความดีของเราเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่งดงามที่ทุกคนเห็นได้ ระฆังคริสต์มาสคืออะไร ระฆังคริสต์มาสคือเราแต่ละคนซึ่งจะต้องส่งเสียงเชื้อเชิญทุกคนให้มีความสุขความยินดี ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไฟคริสต์มาสคืออะไร ไฟคริสต์มาสก็คือเราแต่ละคนที่จะต้องทำให้ชีวิตของเราเป็นแสงสว่างให้ทุกคนเห็นสิ่งดีๆ เพื่อจะได้ติดตาม แล้วชีวิตของเราสะท้อนออกมาซึ่งความใจดี ความภาคเพียร ความยินดี และความใจกว้าง เทวดาคริสต์มาสคือใคร เทวดาคริสต์มาสคือเราแต่ละคน ซึ่งร้องเพลงขอให้สันติภาพเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ ดาวคริสต์มาสคือใคร เราแต่ละคน เมื่อเราพยายามนำใครบางคนมาให้รู้จักพระเยซูเจ้าและข่าวดีของพระองค์ เราจึงเป็นเหมือนกับโหราจารย์สามคนที่มากราบไหว้พระองค์ ดนตรีคริสต์มาสคืออะไร ก็คือเราแต่ละคนซึ่งเปลี่ยนชีวิตของเราเป็นบทเพลง มีอะไรดีๆให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างมีความสุข ของขวัญคริสต์มาสคืออะไร เราแต่ละคน เมื่อเราพยายามที่จะเป็นเพื่อน เป็นพี่น้องที่แท้จริงให้แก่ทุกคน นี่คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของขวัญคริสต์มาส คำอวยพรคริสต์มาสคืออะไร คำอวยพรคริสต์มาสก็คือเราแต่ละคน ซึ่งพร้อมที่จะให้อภัย แล้วคืนดี แม้ว่าเราอาจจะต้องเจ็บปวด นี่คือของขวัญคริสต์มาส และการเลี้ยงคริสต์มาสคืออะไร การเลี้ยงคริสต์มาสก็คือเราแต่ละคน เวลาที่เราในช่วงนี้เปิดโอกาสให้คนยากคนจนได้มีอะไรบางอย่าง เพิ่มเติมให้แก่เขา มีอะไรช่วยคนอื่นได้ก็ช่วย และนี่คือคริสต์มาสสำหรับพระสันตะปาปาฟรานซิส เพราะคิดว่ามันเป็นคริสต์มาสของเรา เพราะว่าเราฉลองคริสต์มาสไม่ใช่แค่คิดถึงว่าพระองค์บังเกิด ครบรอบบังการบังเกิดของพระองค์ แต่คิดถึงว่าพระองค์บังเกิดในตัวเราแล้วหรือยัง